แม่ลิจะมาทำน้ำยา บักนาวแม่ลิหลาย มะนาวเยอะๆ แม่ลิจะมาซอย ซอย ซอยแล้วก็ไปต้ม มะนาวประมาณกิโลหรือสองกิโล แม่ลิจะเอาไปต้ม เดี๋ยวให้แม่ลิหั่นก่อนเด้อ หั่นมะนาวก่อน แม่ลิจัดการหั่นมะนาวก่อน แดดร้อนพี่น้อง ท้ายน่ะจะเห็นแม่ลิบ่ จะเห็นไหมแดดร้อนๆเนี่ย อ่ะ แดดมันร้อน มะนาว หั่นมะนาวให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อน หั่นให้ชิ้นน้อยๆอย่างนี้สิ มะนาวที่มันโลนลงจากต้นมันสุก มะนาวมันสุกคักแล้ว ไม่ต้องเอาเม็ดออก เอาทั้งเม็ดเลย แดดกำลังร้อนพี่น้อง แดดกำลังเหลี่ยม แม่ลิก่อไฟแล้ว ไฟกำลังจะเดือด หั่นให้เป็นชิ้นน้อยๆอย่างนี้ล่ะ มะนาวเยอะๆเนี่ย มีแต่ลูกใหญ่ๆงามๆ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็มะนาวแฝด ดูมะนาวแม่ลิแฝด มีตั้งสองลูก มะนาวแฝดไปไหนละ นี่อีกลูกหนึ่ง นี่ก็มะนาวแฝด มะนาวแฝด มะนาวลูกใหญ่ๆ หั่นก่อน หั่นเป็นชิ้นน้อยๆพี่น้อง หั่นเป็นชิ้นน้อยๆแล้วก็ไปต้ม ไม่ต้องไปเสียดายบักนาวเฮาหลาย มะนาวเต็มต้นเลย กินไม่ทัน เฮ็ดน้ำยาล้างจานไว้ถ้าใส่ ประหยัด ประหยัดค่าใช้จ่าย ไปได้หลายเลย ถ้าเราไม่มีหัวเชื้อ อี เอ็ม เราก็ใช้นี่แทน ใช้น้ำยา น้ำยาเพิ่นนี่สิมี มีสารกันบูด มี อี เอ็ม เรียบร้อยในนี้ มีสารกันบูด ถ้าเขามี อี เอ็ม เขาก็ซื้อ อี เอ็ม มาใส่ เอ็ม จะเป็น เป็น เฮ็ดให้กำจัดคราบ ให้กำจัดคราบสกปรก แต่เฮาบ่มีเฮาก็ใส่ น้ำยา ประมาณหนึ่งซองหรือหนึ่งถุง มันจะบ่ได้ มันจะบ่ได้เสีย มันจะใส่ได้ดน แต่เราใช้น้ำมะนาว มะนาวไม่ลิหลาย มะนาวเยอะ ใช้น้ำ มะนาวสองกิโล บักนาวไม่ลีสิ สิซอยสิสิเฮ็ดนี่ ประมาณสองกิโล แม่ลิใช้น้ำสองขวด ใช้น้ำสองขวด ถ่านติดแล้วเอาหม้อไปตั้งเลย มีไม้ไว้กวน น้ำสองขวด น้ำไปใส่ก่อน ขวดก็ประมาณลิตร ลิตร หนึ่งลิตร ยี่สิบห้า แต่ไทยจะใส่น้อยก็ได้ ใส่ใส่หน่อยๆก็ได้ จะใส่จัก สองลิตรก็ได้ แม่ลีใส่สองลิตรกว่า ต้ม ส่วนน้ำจะแห้ง ฝานมะนาวแล้วก็จะเอามะนาวไปต้ม ฝานให้เพิ่นกินน้อยๆให้เพิ่นเปื่อยเร็วๆ มะนาวเขาเก็บมาแล้วเขาก็มาทำความสะอาดซะก่อน เอามาทำความสะอาดจักสองสามน้ำพุ่นละ แม่ลิไปเอาของก่อน เฮ็ดบ่ยากนี่พี่น้องกันเฮาสิเฮ็ดใส่ มีมะนาว แล้วก็มีน้ำ มีเกลือ เกลือกับเกลือแกงเฮานี่ล่ะ แล้วก็มีน้ำยาหนึ่งซอง เพราะว่าเฮาบ่มี อี เอ็ม ถ้าเฮามี อี เอ็ม แล้วเฮาบ่ต้องใส่ตัวนี้ ถ้าว่า อี เอ็ม บ่มีเฮาก็ต้องใส่ ใช้ตัวนี้ทำสี ทำสี ทำความสะอาด แล้วก็กันเสียกันบูด มีเกลือ เกลือใส่แกงเฮาเนี่ยจ้ะ เกลือเฮ็ดแกง ขั้นตอน ขั้นตอนก็ง่ายๆ ซอยบักนาวก่อน แม่ลีต้มน้ำแล้ว ข้างหม้อ ข้างหม้อต้มน้ำ ต้มน้ำ ประมาณสองลิตรกว่าๆ ต่อมะนาวสองกิโล ต่อมะนาวสองกิโล ใครสิเฮ็ดหน่อยก็ดีก็ได้ แต่ว่าเกลือถ้วยหนึ่ง แล้วก็น้ำยาหนึ่งซอง เฮาซื้อมาก็สิใส่ได้ประมาณบ่ถึงเดือน แต่คันเฮามาเฮ็ดกับบักนาวที่เฮามีมะนาวหรือมะกรูด เราจะใช้ได้ประมาณสองหรือสามเดือน ใช้ดี ทำมาแล้วจ้า แม่ลิทำมาแล้ว ใช้ดีมีผลบอกต่อจ้า หน่วยเหลืองๆจังสิเราก็เก็บมาเฮ็ด แดดฮ้อนเด้อพี่น้องแม่ลินั่งยืนเฮ็ดตากแดด แม่ลิเฮ็ดตากแดด เพราะว่าเขาเขาไปในห่มกับสีไก่ไฟ มันก็จะมืด แม่ลิเลยมายืนเฮ็ดตากแดดอยู่นี่ละแดดกำลังส่อง ไม่เป็นไร ตากแดดนิดแดดดากแดดหน่อยก็ไม่เป็นไร ไปเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าแห้งแดดกว่านี้ดอกเนาะ แห้งแดดแห้งร้อน ประหยัดค่าใช้จ่าย แม่ลิบ่ได้มาหั่นไว้แม่ลิมาหั่นให้เบิ่งสดๆเลย หั่นให้ดูสดๆถ่ายทอดสดๆเลยไม่ได้ตัดต่อ ให้เบิ่งบรรยากาศสดๆเลย ทำเอาให้ทำเอาให้เบิ่งบรรยากาศสดๆไม่ต้องตัดต่อ จะยาวหน่อย เพราะว่าแม่ลีตัดต่อบ่เป็น <laughs> แม่ลีตัดต่อบ่เป็นเฮ็ดจังไดคือจังสั่นเลยจ้ะส่ง ทำงานยังไงก็ลงอย่างนั้นเลย น้ำกำลังจะเดือดแล้ว เดี๋ยวแม่ลิหั่นจักแป๊บก่อน แม่ลิไม่ได้หั่นไว้ดูก่อนเนาะ ยาวๆแน่เด้อจ้ะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อย เอาคลิปความรู้ เคล็ดลับดีๆมาบอกต่อ บ้านเฮาก็สิปลูกกันแทบทุกบ้านละบักนาว มีแทบทุกบ้าน กินบ่อึดบ่อยาก กินบ่ทัน ถ้าไปขายก็ราคาถูก ช่วงนี้ราคาถูก เราเอามาทำของไว้ใช้ เอาไว้ใส่ในครัวเรือน เอามาทำใช้ในครัวเรือน มีประโยชน์ แล้วก็ประหยัดกระเป๋าเรา มะนาวนี่มีประโยชน์ เอากินบ่ทันเฮาก็มาต้ม มาหั่น ต้มกรองเอาน้ำเพิ่นไว้ถ้าล้างห้องน้ำก็ได้ เพื่อถูบ้านก็ได้ เพิ่นจะกินหอม ไม่ต้อง ไม่ต้องใช้แต่มะกรูด มะนาวก็ใช้ได้ เวลาเฮาถูบ้าน เฮาก็เอาน้ำมะนาวนี่มาใส่ผสมกับน้ำ เพิ่นจะหอม หอมทำความสะอาด ไม่จำเป็นเฉพาะต้องใช้น้ำยา แม่ลีเสร็จแล้ว ทีนี้แม่ลีจะเอาไปต้มลงหม้อแล้ว หม้อเดือดเดือดแล้ว หม้อกำลังเดือดพักๆเลย เห็นไหมหม้อเนี่ย แม่ลีเห็นหม้อไหมเนี่ย หม้อกำลังเดือดเดือดเลย ไอ้ทวนทวนแม่ลีเอาลงหม้อแล้วเด้อ มะนาวลงหม้อแล้ว หม้อเดือดเดือด ลงไปเลย แล้วก็ไม้พาย หม้อเดือดๆประมาณสองกิโลมะนาว อ้าวลูกนี้ไม่ได้หั่นเลย ด้วยนี่บ่ได้หั่น เอาไว้ต้มไว้เพิ่นเปื่อยซะก่อนเนาะ เดี๋ยวเพิ่นเปื่อยแล้วเดี๋ยวแม่ลิจะมาเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกเทื่อนึง เพราะว่าคลิปนี้ยาวเกินไปแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ต้มมะนาว ต้มมะนาว หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ใส่น้ำต้ม เดือดๆแล้ว เดี๋ยวแม่ลิจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่ง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ